อืม
มันก็มีแต่นั้นแหละเจ้าคุณบ่เกินกันดอก ฟังมันเถอะ ยามเขาจำเป็นเขาก็ใส่เขาหา
อันนี้ขอท่าน
เนี่ยเดี๋ยวเราของของแท้ สาธุ
สาธุท่านนายกก็จะได้พักผ่อนแล้วเนาะ เหลือแห่เทียนเด้อ เอาพรรษาเด้อบัดนี้ ของแท้ได้แห่เทียน
กลับมาสู่ประธานในศาสนพิธีในลำดับต่อไปครับ
เรียน เรียนไงทอแผ่นดิน เสวนา ภาวนาเอาเรื่องเสวนาเอา ต้องสู้จังเดียว
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต
ว่าซอยนั่นแม่นล่ะผู้อยู่หลังก็ได้
ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ กราบ สุปฏิปันโน
คือว่าจะไปเป็นรองผอเขาบ้างเฮิงบ่
ภะคะวะโต สา
ยังไม่ได้ไปหรอก
วก สังโฆ
อืม
สังฆังนามา
เรียกเขาก็เดี๋ยวก็ยก
มิ กราบ
อย่าว่าอย่างนั้น
ลาไปเลย
สาธุมายัง
มายังพันเต
มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสาหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสาหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสาหะ ปัญจศีลานิยาจามะ
ท่านสาธุชนทั้งหลาย ศีลเป็นประธานของธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว ย่อมเป็นเหตุให้เว้น จากการทำความชั่วห้าประการ ศีลทำให้เราสวย ศีลทำให้เรารวย ศีลทำให้เเราเป็นปกติ ศีลทำให้เราเข้าถึงพระนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทะเยดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านในสมาคมนี้ พึงตั้งใจกล่าวคำสมาทานศีล การกล่าวคำสมาทานศีลก็คือการเจริญภาวนา เราจะไม่ได้ไปคิดเรื่องอื่น เพราะมนุษย์เราคิดได้ทีละเรื่อง จงสิ้นคิดไว้กับศีล โดยพร้อมเพรียงกันณโอกาสนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เตสรณะภวนังนิเทตัง
อามาภันเต
ปาณาติปาทาน เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทาน สีเลนะนิพุติยันติ ตัสสมา สีลังวิโส ทะเย
วิปติปฏิภาหายะ สัพพะสัพปติสิทธิยา สัพพะทุกขาวินาสายะปริตังภูทมังคารัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพะสัพปติสิทธิยา สัพพะพยวินาสายะปริตังภูท